โอ้ตอนนี้ว่าวของบังเอียดกับว่าวลาใบบังหมาดของบังเอียดสู้ไม่ได้พ้นเรียบร้อย ว้ายมาก็เอ็มนะ ก็บังเอียดสู้ของหมาดสีขาดแล้วทุกคนบังเอียดไปเก็บว่าวก่อน
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าว นู่บังหมาดเอาว่าวแข่งมาลอง ซึ่งโอเค FC ใจเย็น ซึ่งบังเอียดก็ต้องเอาว่าวของบังเอียดมาแข่งกับของหมาดนี่ฟังเสียง นี่ ดังเหมือนแมงวันเลยไหมเห็นไหมเห็นไหม คือแบบ บังหมาดจัดว่าวลาใบบังเอียดก็ต้องจัดว่าวอะไรก็ไม่รู้พามาแข่งของหมาดมาดูกันว่า จะสู้ของหมัดได้ไหมบังหมัดว่าไม่กลัวใช่ไหมบังหมัด กลัวไหมกลัวไหม ไม่กลัว
ไม่เคยกลัว
ได้จัดไปเดี๋ยวมารู้และจะรู้ว่าบังเอียดซึ่งแล้วก็ซึ่งบังเอียด โอเคฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยว่าบังเอียดจะสู้ว่าวลาใบบังหมัดหรือเปล่า ไปกันเลย มาดูว่าของบังเอียดว่าจะสู้ของหมัดได้ไหม มาดู
แต่มัน
บังหมัดบอกว่าไม่เคยกลัวนะ เดี๋ยวมาดูว่าบังเอียดว่าจะขึ้นข้างบนแล้วขึ้นเป็นพือ เดี๋ยวมาดูว่าบังหมัดจะตกใจไหม
ขึ้นนะ
ขึ้นร้อยตัวนี้บอกเลยพางโยงให้พี่เดี๋ยวมาท้ายดู
ขึ้นน้อย นู่นว้าว
โน่ทุกคน
ไม่ผัด
ขึ้นข้างบนดูตัวนี้บอกเลย ทะเลนะเดี๋ยวมันแทงเดี๋ยวมันตกหลุมนะ ดูนะ โน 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 แล้วมันแข็งไหมนู้หรือว่าลม หรือว่าไหลออก โอ้โหไปนู้เหรอ เดี๋ยวรอลมก่อน ทุกคน ทุกคนขึ้นโอ้โหพาวเวฟเดียวตัวนี้อย่าเอิด โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวหมัดปล่อยของหมัดขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเรามาวัดกันดู ว่าของเงียจะสู้ได้ไหม โอ้โหทุกคนดู โอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาน้ำฟันถือไว้
ไม่เลย
นี่มึงเห็นไอ้น้องนี่ฟันถือให้
ไม่เลย
ลอยไหมลูก
ไม่เลย
สบายเลยใช่ไหม โอเคถือไว้นะคันนั้น เดี๋ยวมารอดูของหมัดกัน พี่ปานถือไว้นะ ขาเยอะแล้วทุกคนไม่ลอยขาเยอะแล้ว โอเคของหมัดพร้อมไหม พร้อมแล้วโยนมา นี่ของบังเอียดแล้วองศาแล้วองศา ลอยขึ้นขวาแล้ว นี่เมียได้สายเลยนั่นฟานเป็นไงขึ้นดีไหมตัวนี้อยู่ไหนเปล่าอยู่นู่นเหรอ โอ้โหขึ้นดีนะ โรยเลยตัวนี้เย็นบอกเลย นู่นมาเลยของหมัด อะไรนะของหมัดอยู่ขึ้นมานะ เปี้ยม ไปหมัดอยู่ขึ้นมาแล้ว โอ้โหของหมัดขึ้นมาแล้ว ไม่หมดที่ของมันขึ้นดีไหมมาเลย มาเลยของบังเอียดมาบังเอียดเอง บังรอมาเลยของบังเอียดโอ้ของหมัดไปหน่อยแล้วไม่รู้ โอ้โหของหมัด โอ้โหนู่นของบังเอียด โอ้โหของบังเอียดมานี่ทุกคนเดี๋ยวหยับมานี่ก่อน นี่ ของบังเอียดขึ้นทางนี้ นี่คนของบังเอียดของหมัดนี่ นี่ทุกคนสาย นู่นของบังเอียดขึ้นไปตะนู้นนะของหมัดขึ้นไปตะนี้ ตอนนี้สายมั่วหมดแล้วทุกคนดู ดูดู โอ้โหดูของเอียดโอ้ยตายลูกมาด บังหมัดมาแล้วโอ้โหขึ้นรูทีบของหมัดเฉย หมัดมาแล้วทุกคน เดี๋ยวบังหมัดเห็นว่าบังเอียดบังหมัดก็จะตกใจว่ามันขึ้นรอยขนาดตัวนี้
แม่มาดูว่าบางมันแหก
โอ้โหแต่ว่ามันน่าจะแข็งอยู่นิดหนึ่งบังเอียดว่าของบังเอียด เพราะว่าบังเอียดแต่งสายออกให้ไปฝั่งนู้น แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ของหมัดแข็งกว่าของหมัดขึ้นนู้นแล้ว FC ดู ดูเห็นไหมไม่รู้ปรับมากเกินใช่ไหม ของหมัดปรับพ้นเลย FC นี่ทุกคนว่าบังเอียดโอ้โหขึ้นดีหนักตัวนี้หมัดขนาดเชือกใหญ่นะเนี่ย นี่ตาเชือกเล็กเป็นไงว่าขาด โอ้หมัด ให้ตายเถอะถ้าจะแทงได้ขนาดนี้ นู่นของหมัดโอ้หมัดเป็นไง มาดูของบังเอียด ของหมัดปรับผิดสูตรทุกคนปรับจนว่าพ้นแล้วเอาลงใหม่เอาลงใหม่ ของหมัดปรับพ้นทุกคนโอ้ยตายแต่พระเจ้ามันขึ้นดีมากเลย นู่นของหมัดขอเอาลงมาปรับใหม่ ที่จริงของบังเอียดก็น่าจะปรับได้กันนะเพราะว่าสายออกของบังเอียดก็เยอยู่นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไม่เป็นไรเราจะให้สายเลยดีกว่า เดี๋ยวเรารอก่อน บังเอียดไม่กล้าให้สายเยอะๆทุกโอ้โหทุกคนดู ดูฟังเสียง โอ้ทุกคนลมแรงมากโอ้โหขนาดลมแรงของบังเอียดยังต้านลมได้ทุกคน ดู โอ้โหขนาดลมแรง ยังต้านลมข้างบนได้แล้วก็แทงโอ้โหทุกคนดู โอ้โหแต่ว่ามันแข็งนิดนึง แต่ว่าเงียขอแต่งสายมันก็ได้นะ แต่งสายมันกลับมาให้ตรงเพราะว่าตอนนี้สายอกมันเยอยู่เอาลงมาก่อนดีกว่า โอ้โหโอ้ ขึ้นดี ลูกพี่ เป็นไงว่าวตัวนี้ขึ้นดีไหม
ขึ้นดีครับ
ขึ้นตรงไหนในชี้อะไรวะเฮ้ย ข้างบนเลยเหรอโอ้โหอะไรนุทุกคน โอ้โหนู่นของหมัดตามมาแล้ว อ่ะของหมัดขึ้นตรงแล้วทีนี้ของเมียต้องแต่งสายใหม่เมียเอาลงมาแต่งสายก่อนดีกว่านะเพราะมันขึ้นเยผิดนึง ตอนนี้ของบังเอียด มันจะสู้ของหมัดไม่ได้เพราะของหมัดเริ่มตรงแล้วเราต้องชักลงมาแต่งสายก่อนทุกคนไป let's go โอ้ตอนนี้ว่าวของบังเอียดกับว่าวระเบิงหมัด ของบังเอียดสู้ไม่ได้พ้นเรียบร้อย โอ้ยมาก็เห็นนะ ก็บังเอียดสู้ของมาสีขาดแล้วทุกคน สู้ของมันไม่ได้ ไปแล้วไปตาม ทุกคนบังเอียดไปเก็บว่าวก่อน ตอนนี้ว่าบังเอียด พัดลงไปแล้วไปทุกคนไปตามกัน ค้างไหม ค้างไหม เดี๋ยวบังเอียดแรกก่อน มาทุกคนตอนนี้ ค้างเหรอ ไหน อ๋อไม่เป็นไร ถ้าเราดึงมันหลุดได้ไหม โอเคถ่ายบังเอียดดิ ถือกล้องถือไป ทุกคน ตอนนี้เรามาเอาว่าวก่อน สายของบังเอียด สู้ของมันไม่ได้ เนี่ยคนหลุดแน่นอน เพราะว่าบังเอียดตึง ลงมาลูก ลงมา แหก ตายเลยพระเจ้า เราได้ว่าวกลับมาแล้ว เราลงไปเก็บ แล้วจะไปปะตรงนี้ไปมะตรงนี้ มันก็จะบนต่อได้ ใครเอาสายนี้มั่ง เดี๋ยวบังเอียดขอ ปอบหนัดเดี๋ยวไปโป๊ะเรา เดี๋ยวบังเอียดขอม้วนสายนี้ก่อนไว้ทีนะ โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นกันใหม่ ขนาดดูสายทุกคนดูสาย สายนี้เขาใช้ตกปลาฉลาม80 ปอนด์ 3,600 กิโล ของบังเอียด ขาดทุกคนคิดดู ว่าวตัวใหญ่ไหมของบังเอียดใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่พื้อเล็ก ขนาดว่าวติ๊ดเดียวนี่นิดเดียวนี่นะ เดี๋ยวเชื่อนะ ว่าวตัวเล็กนิดเดียว
แรงถ่วมกันเลย
โอเคเดี๋ยวเราไป ไอ้นู้นกันใหม่ ไปดูกันต่อ เดี๋ยวมึงขอเช็ค30 ปีก่อนนะทุกคน เว้ยสวย คัดเลยลูกพี่ มา โอเค หอบ ตอนนี้ <coughs> มึงเห็นได้ว่าหลบมาแล้ว เกือบเสร็จเอฟซีเกือบลงน้ำ เดี๋ยวเรามาปะกันแล้วก็ขึ้นใหม่เลย ว่ามันจะขึ้นดีเหมือนเดิมหรือเปล่า ขาด สู้ของหมัดไม่ได้ ของหมัดโหดแดง ไปกันต่อ ตอนนี้เราได้มือเล่นแล้วเราให้หมัดเล่นให้ เราจะมาบน มาดูกันว่าจะยิกของหมัดไหมไม่ลงเลยของหมัดตัวนั้นโหดหนักแต่ว่ามาดูกันทุกคน พร้อมไหม ไหนยาวแรงหมัดของเงียดไปใกล้เดียว พอ เดี๋ยว ไปเร็ว
อันนู้นของใครดูอันนู้น
ไปเร็ว ไปเร็ว
โดนแล้วเลยนะ
ไปเร็วไปเลยไปเลย มาดวิ่งก่อน อันน่ะ อันน่ะอันน่ะ อันน่ะ
มัน
อันน่ะอันน่ะอันน่ะ อันน่ะอันน่ะ ไปแล้วทุกคนแต่ว่าไม่รู้โดนลมหรือเปล่าให้หมัดเล่นอยู่ไปดูกัน บังเอียดขออนุญาตเก็บเบ้าก่อนสัก3 ปี โอเคทุกคนจริงเป้ง